อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับนักเรียน เจอเจอกันอีกครั้งกับคุณครูซอลาฮุดดีน หะยียูโซะ วันนี้เราจะไปเรียนรู้ในหัวข้อเรื่องอาหารหลักห้าหมู่ ในรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม สอนโดยคุณครูซอลาฮุดดีน หะยียูโซะนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาในวันนี้ เราก็ไม่ลืมที่จะอ่านดูอาเพิ่มพูนความรู้ให้แก่ตนเองนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปอ่านดูอาพร้อมๆกันนะครับ ร็อบบิซิดนีอิลมัน อีกครั้งหนึ่งนะ ร็อบบิซิดนีอิลมัน ตัวชี้วัดการเรียนรู้ในวันนี้นะครับ หลังจากที่นักเรียนดูวิดีโอนี้จบแล้ว หนึ่ง นักเรียนสามารถจำแนกอาหารหลักห้าหมู่ได้ สอง นักเรียนสามารถเลือกกินอาหารที่หลากหลายครบห้าหมู่ในสัดส่วนที่เหมาะสม อาหารหลักห้าหมู่จะเป็นการจัดหมวดหมู่ตามคุณค่าของสารอาหารที่ร่างกายต้องการในแต่ละวันนะครับ ซึ่งจะแบ่งประเภทตามสารอาหารที่มีเหมือนกันออกเป็นห้าหมวดหมู่ โดยแต่ละมื้อของอาหารจะต้องทานอย่างถูกต้อง ครบถ้วนทั้งห้าหมู่ เพื่อให้ร่างกายสามารถนำไปใช้เสริมสร้างการเจริญเติบโต อีกทั้งยังช่วยให้ร่างกายสมบูรณ์และแข็งแรงอีกด้วย หมู่ที่หนึ่งจะเป็นอาหารประเภทโปรตีน พบได้ในสารอาหารจำพวกเนื้อสัตว์ ไข่ ถั่ว และนม เช่น เนื้อไก่ เนื้อวัว เนื้อปลา เครื่องในสัตว์ ไข่ไก่ ถั่วเหลือง เต้าหู้ นมวัว นมแพะ เป็นต้น ส่วนประโยชน์ของโปรตีนนั้น จะช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโต เสริมสร้างความแข็งแรง ป้องกันไม่ให้ร่างกายเกิดอาการเจ็บป่วยง่าย ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอภายในร่างกาย เสริมสร้างเซลล์และเนื้อเยื่อของอวัยวะต่างๆภายในร่างกาย ควบคุมการทำงานของระบบทางเดินหายใจ ระบบย่อยอาหาร และระบบการดูดซึมของร่างกายด้วยนะครับ ปริมาณโปรตีนที่เราควรได้รับต่อวัน เราควรทานโปรตีนประมาณหนึ่งกรัม ต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมนั่นเอง สมมุติว่าเราน้ำหนักสามสิบกิโลกรัม เราควรทานโปรตีนประมาณสามสิบกรัมต่อวันนะครับ หมู่ที่สอง แหล่งอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต จะพบได้ในสารอาหารจำพวก ข้าว แป้ง น้ำตาล มัน และเผือก ยกตัวอย่างเช่น ข้าวเจ้า ข้าวเหนียว ข้าวโพด แป้งมันสำปะหลัง แป้งจากเส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นขนมจีน น้ำตาลทราย น้ำตาลอ้อย น้ำตาลมะพร้าว น้ำผึ้ง มันเทศ และอื่นๆ ส่วนประโยชน์ของคาร์โบไฮเดรต ก็คือจะให้พลังงานเพื่อที่ร่างกายจะนำไปใช้ในการทำกิจกรรมในแต่ละวันได้อย่างเพียงพอนั่นเอง มีส่วนช่วยเผาผลาญไขมันไปเป็นพลังงานด้วย รวมถึงเสริมสร้างการทำงานของระบบประสาทและสมอง อีกทั้งมีสารอนุพันธ์ของกลูโคส ที่ช่วยขับสารพิษในตับให้ลดลง และช่วยกำจัดของเสียออกจากร่างกายอีกด้วย ส่วนปริมาณคาร์โบไฮเดรตที่จำเป็นต่อวัน ก็คือเราควรทานคาร์โบไฮเดรตอยู่ที่ สาม กรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม หรือน้อยกว่านั้นในผู้ที่ลดน้ำหนักนะครับ มีข้อควรรู้อย่างหนึ่งเกี่ยวกับคาร์โบไฮเดรต ก็คือถ้าเรารับประทานสารอาหารจำพวกนี้ในปริมาณที่มาก ความต้องการของร่างกายเนี่ยจะทำให้เกิดปฏิกิริยาที่ร่างกายเปลี่ยนสารอาหารไปเป็นไขมันแทน ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคอ้วนนั่นเองครับ หมู่ที่สาม แหล่งอาหารประเภทเกลือแร่ หรือแร่ธาตุนะครับ พบได้ในสารอาหารจำพวกผักชนิดต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น ผักตำลึง ผักกาด ผักบุ้ง ผักคะน้า ฟักทอง กะหล่ำปลี แตงกวา และอื่นๆ ซึ่งจะช่วยเน้นการเสริมภูมิต้านทานให้ร่างกาย ประโยชน์ของเกลือแร่และแร่ธาตุก็คือจะช่วยให้ร่างกายแข็งแรง มีภูมิคุ้มกันต่อโรค สามารถป้องกันเชื้อโรค ไวรัสต่างๆ และแบคทีเรียอีกด้วย ที่จะเข้ามาทำลายร่างกายของเรา พร้อมทั้งช่วยบำรุงดวงตาของเรา ช่วยให้มองเห็นชัดเจน แม้ในที่มืด เสริมสร้างเซลล์ของระบบประสาท กระดูก และระบบย่อยอาหาร หมู่ที่สี่ แหล่งอาหารประเภทวิตามิน จะพบได้ในสารอาหารจำพวกผลไม้นั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น กล้วย ส้ม แอปเปิ้ล ฝรั่ง สับปะรด มะละกอ ลำไย มังคุด สตรอเบอรี่ แตงโม และอื่นๆ ส่วนประโยชน์ของวิตามินนะครับ จะคล้ายกับหมู่ที่สาม เพราะให้เกลือแร่และแร่ธาตุ รวมถึงวิตามินต่างๆ โดยประโยชน์ของวิตามินเนี่ยแบ่งได้ดังนี้ วิตามิน เอ จะช่วยบำรุงสายตา กระดูก ฟัน และก็เหงือกของเรา วิตามิน บี จะมีประโยชน์หลากหลายแล้วแต่ชนิด เช่น วิตามิน บี หนึ่ง บำรุงประสาท วิตามิน บี สอง บำรุงผิวพรรณนะครับ วิตามิน ซี จะช่วยป้องกันหวัด ป้องกันเลือดออกตามไรฟัน รวมถึงช่วยชะลอวัยของเราด้วยครับ วิตามินดี จะช่วยเสริมแคลเซียมและฟอสฟอรัส ซึ่งสารอาหาร ซึ่งสารประเภทนี้จำเป็นต่อกระดูกของเรานั่นเอง วิตามิน อี ลดความเสื่อมของเซลล์ต่างๆภายในร่างกาย วิตามินสุดท้ายก็คือ วิตามิน เค ช่วยสร้างลิ่มเลือด ป้องกันกระดูกเปราะ เห็นไหมครับว่าวิตามินเนี่ยมีประโยชน์ต่อร่างกายของเราเนี่ยมากทีเดียว หมู่สุดท้าย หมู่ที่ห้า ก็คือแหล่งอาหารประเภทไขมัน จะพบได้ในสารอาหารจำพวกไขมัน และน้ำมันจากพืชและสัตว์ ซึ่งไขมันจากสัตว์มักเป็นไขมันอิ่มตัว รวมถึงไขมันที่แฝงอยู่ในเนื้อสัตว์ต่างๆ เช่น น้ำมันจากไก่ เนื้อ ไข่แดง และถั่วชนิดต่างๆ ส่วนไขมันจากพืช มักเป็นไขมันไม่อิ่มตัว เช่น น้ำมันรำข้าว น้ำมันมะพร้าว น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันมะกอก น้ำมันข้าวโพด ซึ่งจะช่วยเน้นให้เกิดการสะสมพลังงานและเพิ่มความอบอุ่นให้ร่างกาย ส่วนประโยชน์ของไขมันนะครับ สารอาหารหมู่นี้จะช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตของร่างกาย ช่วยสะสมไขมันจากสารอาหารเอาไว้ใต้ผิวหนัง เช่น ต้นแขน ต้นขา หน้าท้อง สะโพก ซึ่งการสะสมไขมันนี้จะช่วยเพิ่มความอบอุ่นแก่ร่างกาย เมื่อร่างกายขาดพลังงาน ไขมันที่ถูกสะสมไว้ตามบริเวณต่างๆเนี่ย ก็จะถูกนำออกมาใช้ทดแทนนะครับ แล้วก็จะมีข้อควรระวังในการรับประทานสารอาหารประเภทไขมันนะครับ หากร่างกายขาดกรดไขมัน ก็จะทำให้ผิวพรรณไม่ผ่องใส ไม่เรียบเนียน ผิวไม่อิ่มน้ำ เพราะกรดไขมันมีส่วนช่วยให้ผิวแข็งแรง ให้ผิวแข็งแรง ชุ่มชื้น สดใส ดูสุขภาพดี ก่อนที่เราจะจากลากันไปในวันนี้นะครับ เรามาสรุปบทเรียนพร้อมๆกันนะครับ อาหารหลักมีกี่หมู่ครับ ใช่แล้วครับ มีห้าหมู่นั่นเอง หมู่ที่หนึ่ง จะเป็นจำพวกโปรตีน ได้แก่ เนื้อสัตว์ ไข่ ถั่ว และนม หมู่ที่สอง ประเภทคาร์โบไฮเดรต เช่น ข้าว แป้ง น้ำตาล มัน และเผือก หมู่ที่สาม เกลือแร่ และแร่ธาตุ เช่น ผักตำลึง ผักกาด ผักบุ้ง ผักคะน้า ฟักทอง กะหล่ำปลี แตงกวา และอื่นๆ หมู่ที่สี่ วิตามิน เช่น กล้วย ส้ม แอปเปิ้ล ฝรั่ง สับปะรด มะละกอ ลำไย มังคุด เป็นต้น หมู่ที่ห้า ไขมัน เช่น ไขมันจากไก่ เนื้อ ไข่แดง และไขมันจากพืช เช่น น้ำมันมะพร้าว น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันมะกอก น้ำมันข้าวโพด เป็นต้น ก่อนที่เราจะจากลากันไปในวันนี้นะครับ คุณครูขอฝากนักเรียนทุกคนให้ไปทบทวนความรู้ที่เราได้ศึกษาในวันนี้ และอย่าลืมรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ ท้ายนี้ ให้นักเรียนทุกคนร่วมกันอ่านดูอาปิดประชุมพร้อมๆกันนะครับ ซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกา อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตา อัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยกะ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์